สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับการ ต้มลูกเดือยนะคะ ทำยังไงไม่ให้ เหม็นสาบ แล้วก็ไม่เปลืองแก๊ส ไม่เปลืองไฟนะคะ ทุกคนจ๋า ได้ออกมานุ่มฟูแบบนี้เลยค่ะ ไปชมวิธีการทำได้เลยนะคะ ไปกันค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาล้างลูกเดือยนะคะ ทุกคนจ๋า อืม ลูกเดือยเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะมาล้างค่ะ ล้างประมาณ สองน้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะ มาเทเกลือลงค่ะทุกคนจ๋า เราก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วเราก็มา ขยำขยำค่ะ เป็นการล้างที่แบบว่า ให้ ให้ลูกเดือยมัน ไม่เหม็นสาบนะคะ เพราะว่าเราจะได้ ดื่มน้ำลูกเดือยได้ด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำลูกเดือย จะช่วย อ่า ทำให้เรา ช่วย ลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนจะ พอเรา ขยำอย่างอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ สองนาทีนะทุกคน แล้วค่อยมาล้างน้ำเกลือออกนะคะ ตอนนี้เราก็แช่น้ำเกลือครบมาสองนาทีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จะมาล้างน้ำเกลือออกนะคะ ก็จะมาล้างน้ำเกลือออกค่ะ ระหว่างที่เราล้างน้ำเกลือออกแล้วก็ เอาน้ำ ใส่หม้อตั้งไฟไว้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้น้ำน้ำก็เริ่มใสแล้วค่ะทุกคน อืม อันนี้เป็นน้ำ น้ำที่สามนะคะทุกคนนี่ใสแล้วค่ะทุกคน เราจะล้างแค่สามน้ำก็พอนะคะ โอเคได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปต้มนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ลูกเดือยลงไปเลยนะคะทุกคน น้ำเราก็ใส่ เผื่อๆไว้ด้วยนะคะ เผื่อเวลาที่เรา ต้มไปแล้วน้ำมันลดนะคะทุกคน คน เวลาเราใส่ลูกเดือยไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกน้ำมันเดือดใช่ไหมทุกคน แล้วพอเราใส่ลูกเดือยลงไปแล้ว น้ำมันก็จะ หยุดเดือดใช่ไหมคะ คราวนี้เราใส่ลูกเดือยลงไปแล้ว เราก็รอนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็รอให้ น้ำเดือดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอ พอน้ำเดือดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ ปิดไฟปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็ปิด ปิดฝา ทิ้งไว้ สองชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่มีเวลารอไม่ได้ก็ไว้สองชั่วโมงนะคะ แต่ถ้า ถ้าเรามีเวลาเราไม่รีบเราก็ ทิ้งข้ามคืนไว้นะคะ ทุกคน ทิ้งข้ามคืนพอตื่นเช้ามาเราก็ค่อยมาต้มต่อประมาณสิบนาทีนะคะ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จทุกขั้นตอน อันนี้น้ำเราก็จะสามารถ ดื่มได้นะคะ ดื่มได้แล้วก็ ไม่เหม็นสาบค่ะ แล้วก็มันก็ไม่เปลืองแก๊สเปลืองไฟ ตอนนี้ ต้มมาได้ประมาณไม่ถึงนาทีนะทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สปิดไฟ แล้วเราก็ปิดหม้อไว้ค่ะค่ะ ทุกคน ปิดหม้อไว้เลยนะคะ ปิดฝาหม้อค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาต้มนะคะ ทุกคนจ๋า พรุ่งนี้เราค่อยมาต้มต่อเนาะ โอเค มาเจอกันพรุ่งนี้จ้า
อันนี้ก็เป็นลักษณะ ลูกเดือยที่เรา แช่น้ำไว้ค้างคืนนะคะ ที่เมื่อคืนเราต้มไว้นะคะ อันนี้เราก็จะมาเปิดไฟ ตั้งหม้ออีกรอบนะคะ ทุกคนต้มไปประมาณ ห้านาทีนะคะแต่ก็สุกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวมาดูตอนที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เปิดไฟแล้วค่ะรอให้เดือดนะคะ ตอนนี้ลูกเดือยเราก็ต้มครบห้านาทีแล้วนะคะทุกคนผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สุกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านี่ใช้เวลาไม่ไม่นานเลยนะคะ เพียงแค่ห้านาทีเราก็ได้ น้ำลูกเดือยดื่มแล้วก็ ลูกเดือยนะคะ ลูกเดือยก็ไปทำเป็นเครื่อง น้ำเต้าหู้หรือไม่งั้นก็ไปกินเป็นสลัดนะคะ จะ จะกินแทนข้าวก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋าหรือว่าเราไปทำเป็นของหวานนะคะ เปียกลูกเดือยหรือว่าทำเป็นเมนูของหวานหลายๆอย่างค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ สามารถเก็บได้นานนะคะ ทุกคนจะสามารถ การเก็บรักษาก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ พอให้เย็นตัวแล้วเราก็เก็บในตู้เย็นค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะไป ไปกรองเอาน้ำแยกออกนะคะ จากลูกเดือยนะคะ ทุกคน นี่ แค่นี้เราก็ได้น้ำลูกเดือยไว้ดื่มแล้วค่ะ ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะทุกคนนี่ อร่อยอร่อยนุ่มๆนุ่มฟูมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามากรองน้ำแยกกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากรอง น้ำแยกจากลูกเดือยนะคะ ได้น้ำ ได้ลูกเดือยมาแบบฟูๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เป็นน้ำลูกเดือยมาแล้วค่ะแบบหอมมากๆเลยค่ะทุกคนหอมแบบแบบน้ำเต้าหู้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกเดือยที่ต้มมาได้นะคะ ฟูขาวมากๆเลยค่ะ ทุกคนจะสามารถไปทำเป็น เครื่องน้ำเต้าหู้ เอาไปทำของหวานหรือว่าจะเอาไปกินกับสลัดนะคะ หรือเราจะกินแบบว่าแทนข้าวได้นะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่มีกลิ่นสาบเหม็นสาบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ อ่าเราก็จะประหยัดแก๊สนะคะ ประหยัดแก๊ส ประหยัดไฟนะคะ ทุกคนจะเวลา วิธีนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ Thank you for watching and support my channel. Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye. สวัสดีค่ะ.